สวัสดีครับอยู่กับจอง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟและการสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทางเฟซเพจเฟซบุ๊กเรื่องครับ แล้วก็สวัสดี FC จากทางประเทศครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ครับ วันนี้มาเข้าป่าหาเห็ดครับ <laughs> ลิ้นพัน
เออทินพันรัวๆมาพี่น้องมาลุยต่อคลิปที่2ครับพี่น้องครับ <laughs> หายใจบ่ทั่วท้องนำไอ้ก่อนว่าพี่น้องเปิดคลิปเอา
คนเริ่มมาแล้วต้องรีบ
นี่คนเริ่มมา
ต้องรีบต้องรีบ
คลิปที่2เด้อครับพี่น้องหลังจากคลิปมื้อเช้าอันมาหากับพี่สุวิทย์กับน้องแปงเนาะครับเนาะเพิ่นก็กลับไปแล้วล่ะครับนี่ต้นก็เปลี่ยนโซนมาเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับพี่น้องครับ มารอเบิ่งเห็ดเผิงลิ้นหมาออกบ่ แล้วก็ เพราะว่าเห็ดอิหยังก็อ้าย เห็ดอัน
อะไรหลังแรก
อะไรละหลังเลย เห็ดหลังแหล่โคกครับพี่น้องเห็ดหน้าแหล่โคกเดี๋ยวไปเบิ่งนำไอ้ก่อนครับ นี่นะอ้ายหอม แซ่บแล้วไอ้เจยแล้วว่าแซ่บแซ่บแล้วว่าเมื่อวาน
ครับ เห็ดผึ้งตองครับ เห็ดก่อแดงครับ เห็ดไคขาวครับ
เก่งเกินนะ
นี่คือกินแล้ว นี่ครับดอกหนึ่ง
เห็ดหน้าแหล่โคกอ้าย ดอกมันสีเขียวขี้มาเนี่ย
นี่ครับดอกหนึ่งนาเลโคก
เห็ดกัน เห็ดตาโลครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองเอาไปกินเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แม่มันเคยกินอยู่ดอกครับนี่ กินคือกินได้ เฮ็ดหยังนี่จะว่า
ก็คนไข่ขาว
แม่นนี่ก็ขาว
เห็ดผึ้งตองครับ
เป็นหมูเลยป่ะอ้าย
ติดกันติดกัน
ปาด
ไม่ดอกที่เก้าไอ้ที่ได้ไม่รู้
โอ้พี่น้องมึงนี่ ออกเป็นพืชเลยพี่น้องพี่ๆเริ่มแต่ดอกพี่ พี่พูน
ดูไม่รู้อะไร
เห็ดไข่ขาวแน่ๆไปดู
ดูดอกนี้
เห็ดไข่ขาวตั้งโพ่นก็มีว่ะ โอ้ปาดมันหลายใหญ่ก่อน ไปเก็บ ไม่ก็เอ้ยนั่งทับนั่งทับเฮ็ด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  นานดอกเล็ก
ดอกเด็ก
แม่นห้อยเขาเจ้าตัดงาใหม่มาปกไว้นะอ้าย ไม้ไว้ให้จังไหนบูลืมให้จังไหนบูบัดนี้
ป่าทางกว้าง
มื้อนี้คนหลายหลายพี่น้องบ่ว่าจะสิเข้าโซนใดครับ คนเต็มป่าเลยอ้าย
เยอะ เต็มทุกป่าเลย
เต็มทุกป่าทุกโซนเลยมื้อนี้ นี่อันนี้กันให้
รัวๆเลย ไม่ได้แล้ว
อ้ายปิดท้ายเห็ดไข่ขาวแน่นอน น่าแม่อีหลี
งาน โอ้โห เนี่ย ไอ้ปลูกกาดำครับ เห็ดกอแดงครับ
พี่น้องครับไปก่อนพอเห็ดปวกตาบพี่น้องเอาอ้าย ออกเป็นหมู่ เราก็เคยเห็นได้ออกเป็นหมู่ ท่านได้3ดอกด้วยเนาะหมู่ อันนี้ก็คือกันละ
ลูกกา
มันมาแต่เห็ดปวกแดง
ตา มันก็ปลกเหมือนกัน
ใช่ปวกเหมือนกันเนี่ย โอ้ดอกหนึ่งมีผลครับ
นี่ดอกนี้
เอาไอ้ดอกหนึ่ง
ลอยมา
ลังแหล่เห็ดลังแหล่โคกพี่น้องครับเน่าถิ่มเต็มอยู่พี่น้องว่ามีคนมาเอาเพิ่น
เห็ดกอแดงครับ เห็ดลังเล
อะไรนะ
เห็ดลังเลป่ะ
เห็ดลังแหล่ลังแหล่อะไร
โคก
ลังแหล่โคก ได้เห็ดหล่นๆกับตาจังสีมื้อนี้คือสิบ่มาบ่มีลิงดอกเนาะอ้ายเนาะ
ไม่มีดินเลย
ได้เห็ดปวกตาพร้อมเด้คือเมื่อวานเป๊ะเลยอ้าย ได้เห็ดปวกตาบคือเมื่อวานเลย แล่นหนีลิงเห็ดปวกตาบบ่ยั่งจักไปไสเบิด เห็ดเขาไข่กับปิวไปเบิด หนีลิงพี่น้องเมื่อวานลิงไล่ครับ ออกเครื่องโพ่นเลยอ้าย เห็ดลังแหล่โคกครับพี่น้อง
สวยจัง
งามเนาะ
งามมาก เห็ดก่อแดงครับ เห็ดไข่เขียวครับ2 ดอก
โอ้ เดี๋ยวมือแท่น
เห็ดดินครับ
ดอกใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
ดอกใหญ่
โอ้ยว่าแต่เห็ดไข่ขาวพี่น้องอ้ายอันนี้จังแม่นเห็ดไข่ขาวเห็ดไข่ขาวเห็ดไข่ขาว
เห็ดไข่ขาว ที่นี่ดอกหนึ่ง
อีกดอกบ่
นี่ ไป กินมา
งาใหม่โลน ว่ามันลิงบ่อ้าย
โอ้
<laughs> เราแย่งลิงพี่น้อง
เห็ดหลังแรกโคกครับ
เห็ดหลังแหล่โคกหรือว่าเห็ดหนาแหล่โคกเด้อครับพี่น้อง ตั้งไอ้ก่อนระวังหยากๆแหน่จักหน่อย
นี่ดอกหนึ่ง
บนดอกนึงอ้าย แม่งกินล่ะ
นี่ครับดอกหนึ่งเห็ดหลังแรกโคก
หลังแรกโคก
อ๋อ
โอ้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  คุบมีดซะละเอามีดใส่กระตาก้อนไหมมันสิล่มคุบมีดไหม
เห็ดกอแดง
เห็นบ่ดอกนี้
ดอกตูมดอกตูมดอกตูม
ดอกไม้ ดอกนี้ใส่บ่ได้ล่ะขึ้นเชื้อราล่ะ เวลาเช้านี้แล้วก็มีดวางใส่กระตา
กลัวมันจะหล่นเต็มเลย
เอาปักข้างๆเออนั่น ยันมันเหี่ยบ่ มันสิของเครือใหม่คูบเอานั่นนะ มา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 พอยแล้วไอ้ สำหรับพี่น้องถามพิกัดป่าเด้อครับพี่น้องครับช่วงนี้ต้นกามาเก็บเห็ดอยู่ที่พิกัดป่าอำเภอหนองฮีเนาะครับ อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องแต่บ้าน หมู่บ้านทางบ้านเขานั้นต้นบ่ฮู้บ้านครับเพราะว่าป่ามันอยู่เอียงหลายก่อนมันอยู่แบบ หลายหมู่บ้านนั่นนะครับกะขี่มาข้างๆทางกะแว่ไว้เขาบัดนึงเนาะ นั่น แล้วก็ บ้านดงหมากไฟก็บ่แม่นจังหวัดสกลยโสหรือว่ามุกดาหารครับพี่น้องบ้านดงหมากไฟตำบลศรีสว่างอำเภอโพนไอ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับ กะคลิปกะสิมี ถ้าได้เฮ็ดคลิป2คลิปเนาะครับเนาะก็สิเป็นคลิปแรกก็สิลงช่วงแลงครับพี่น้องแล้วก็คลิปที่2ก็สิลงช่วงประมาณ
นี่
2-3 ทุ่มนี่แหละครับว่าลงบ่ทันเนาะ แล้วก็ช่วงเช้า6 โมงเช้านะครับก็สิเป็นคลิปเต็ม คลิปเต็มก็คือ คลิปแรกกับคลิป2ร่วมกันเบิ่งเทื่อเดียวเลยนะครับพี่น้องสิลงช่วง 6 โมงเช้าครับ
ตรงนี้ต้น เป็นแบบนี้ พอเดียว
แม่น
นี่
ออกยาวไปพุ่นละอ้าย
นี่ ตรงนั้นตรงใหญ่ๆตรงนี้
นี่อ้ายอันนี้
ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ
ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆพี่น้องว่าคือบ่เอามาสองตาอ้าย ไม่คิดว่ามันจะออก
ก็มันเป็นเจ้าเยอะดิ
เพราะว่ามันแต่ละมือเขามาพี่น้องครับ มันแบบบ่มีเห็ดบ่มีเห็ดเนาะอ้ายเนาะ
มันไม่แน่ไม่นอน
แม่นไม่แน่ไม่นอน ถืออันโซนที่เพิ่นออกเพิ่นก็ออกเลยพี่น้องถือโซนที่เพิ่นบ่ออกก็
จน
ย่างจนเหี่ยวเฮ้ยก่อนว่า
เหี่ยว
ไอ้อ้ายดอกนี้คืองามแท้
นี่
โอ้ยพุ่นขาเป็นขา
ขา
ย่างจนเหี่ยวเนาะอ้ายเนาะ
นี่ ดอก
ถือโซนเพิ่นบ่ออกไป ถือโซนเพิ่นออกก็จังซี่ล่ะพี่น้องเก็บเอาเก็บเอาออกเป็นหมู่ๆ
เก็บเอา เก็บจนเพลิน
เก็บจนเพลิน ทั้งในกับฝากพ่อแม่พี่น้องในเด้อครับ รับชม EP 1 EP 2แล้วก็ ต่อท้ายด้วยของวันพรุ่งนี้6 โมงเช้าเป็นคลิปเต็มนะครับเนาะ
อะไร น้ำสารน้ำ
คอยสนับสนุนต้นกับไอ้กรแน่กดติดตามทั้งแฟนเพจ Facebook แน่นะครับเนาะ ไก่สิพานแล้วครับพี่น้องครับคนละ1เสียง1สิทธิ์ครับพี่น้อง มันเป็นหาเสียงได้ไอ้ <laughs> หนึ่งท่านสามารถกดติดตามได้แค่1ครั้งเด้อครับพี่น้องว่ามันกดติดตามเสมอเสมอ <laughs> กดติดตามแล้วถ้ากดติดตามรอบ2มันสิกลายเป็นว่ายกเลิกติดตามเด้อพี่น้องครับ ทั้งกับกดติดตามได้แค่ครั้งเดียวทั้ง2ช่องทางนะครับทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ครับพี่น้อง พอเฮตตาโลอีกแล้วครับนี่ เอาไปลองกินมันกันนะอ้ายเป็นคือว่ามันเสียบแต่ เป็นกรุบกรุบเป็นว่า มันต้องมีครั้งแรก เรื่องใดนึบนึบเอียพะนะ <laughs> ก่อนเอีย มันเป็นไงอ้าย เอามันเอาได้นี่แหมเอาไปเลย นั่นแหละมันเป็นนึบนึบบ่ มันเป็นนึบนึบมือพี่น้องครับไปก่อนเอียนะ <laughs> คนไทย บ่เคยพอพี่น้องบ่ว่าแต่ลาวล่ะต้นก็บ่เคยพอดอก นั่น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 เหยียบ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 นั่นนั่นนั่นสิเหยียบอยู่รองเท้าบูทนะ อยู่รองเท้าบูท
อืม
นี่ สองไข่นี่ อุ้ยไข่ใหญ่เนาะ นั่นแหละเอาขึ้นมาแล้วก็เล่มเอาขี้ดินออกทีละหน่วยเอาขี้ดินออก นั่นแหละ เห็นเป็นก้อยแล้วเป็นตาแซ่บนึกภาพบ่ออก บ่แม่นนึกภาพดอกนึกรสชาติบ่ออกไอ้ก่อนนั้นเป็นจั่งใด ก็เลยอยากลองเบิ่งนะ เห็ดจมูกหมูก็กินแล้วดิ เห็ดตาโร่พุ่นออกไปพุ่น
อืม ถอนมาเลยได้ไม่รู้
ไม่เป็นสั่นได้บ่นั่น
อยาก
ยาวไปเลยบ่ให้ก่อนว่าควันมาไอ้
เออ
<laughs> มันผลควันให้ก่อนว่าอย่าเอาไปเลย เล่มขี้ดินออก มันทับทิมกรอบไหมเรานึกรสชาติมันไม่ออกไหมพี่กร
อืม
เราเลยอยากกินดูเป็นรสชาติยังไง ลุงเหลี่ยมก็เคยกินแม่ก็เคยกิน นี่
ลูกใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่มาก มาเห็นไป
แล้ว
เห็นแล้ว ห้องอื้อหือเลยก่อน ไอ้เอาดอกนี้ก่อน เอาเลย เห็ดยังไง
ไข่โพน
เห็ดไข่โพนเห็ดไข่ขาวพี่น้อง
สวยๆนะ
สวยๆหล่นตาอะหยะแล้วนะ
หล่นแล้วหล่นแล้ว
นี่ครับ
ไข่เขียวครับดอกสวยๆสวยงาม
ไข่เขียว เสียงเอียงโคกขากโคกขากก็เป็นฝนด้วยพี่น้อง
ปลวกเลย
เรียกอะไรพี่ก่อน
ปลวก
ปวกเอียงนี่
ปลวกเลย
ปวกหัวสั่น เป็นคูโอ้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 
โอ้กัดใช่ไหม
กัดกระโดดขึ้นมากัดหอดมือ
ปลูกขาดำครับ เห็ดข้าวไข่เขียวครับ ปลูกขาดำครับ
เยอะมาก เป็นหมูอะไรนะพี่กรณ์
เป็นหมูนะ
เป็นหมูคณะเลย เฮ็ดนาแหล่พี่น้องครับอุ้ยออกไปพุ่น
ดู
ให้เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับออกหลายครับ ครับพี่น้องครับเฮ็ดนาแหล่เบิ่งพี่น้องเบิ่งมันออกแล้วล่ะพูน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  พูนยาวไปพุ่นพูนพูนขาวไปพุ่น เฮ็ดนาแหล่หมูบักใหญ่พี่น้อง มาไอ้กรมาเก็บมา เฮียมานำทางอีกคนได้
มันหล่น
เฮ็ดนาแหล่เฮียมานำทางละ เอา ว่าท่านเบิดอยู่พี่น้องครับ
โอ้ยข้างหน้า นี่ดอก
เก็บใส่ไอ้เฮียปูนเฮ็ดไข่ต่อพี่น้องครับเฮ็ดไข่เขียว
เห็ดข้าวไก่เขียวครับ
กอดเอาดีๆเด้ออ้าย กอดไว้อย่าให้มันเหีย <laughs> หล่นกระตาอ้ายะพี่น้องครับ สิออกไปหารถแล้วเด้อพี่น้องบ่มีแนวใส่แล้วล่ะ หุ่มตาอุญุอุญุมาอยู่ <laughs> นี่แหละว่าแต่จะพอลิงไหลกันแล้วกันอ้าย <laughs> ว่าแต่จะพอลิงไหลขึ้นมาว่านกันแล้วกันไปเบิดละคือนี่หมู่หล่นๆจังซี่ มาอ้ายมาบ่น่าเสียเลยอ้าย
เห็ดดินครับ
เห็ดดิน
ด้วย
อุ้ย
ไก่ขาว
เนี่ยมาไกลว่ามันเห็ดไข่ขาวตัวอ้าย
นี่ดอกนึงได้
ยังอีกดอกหนึ่งครับ
นี่ครับดอกหนึ่งเห็ดดิน
จัดดีๆ <laughs> หาหม่องว่างดีๆ
เห็ดกอแดงครับ เห็ดกอแดงครับ เห็ดปกขาดำครับ
นก
องนก
ใช่แล้ว เห็ดองนกไปก่อน
เห็ดอุ้งนก
เออเห็ดองนก
แปลกๆไม่นกพกกัดพกกัด
โอ้ย ปวกกัดปวกกัด เห็ดนาแหลง่ายไหมเพิ่นเอิ้นไหม
หืม โอ้
ปวกกับพ่อปวก
ร้อนเรือไปน้อง
แล้วเนี่ยพี่น้องกอดเอา มามาอ้ายมามามาเร็ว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 
เจอแล้วปกแดง
อ้ายปวกแดงพี่น้องนี่ ว่าแต่สิบ่หมานน้ำเพิ่นพี่น้องปลานี่หมานอยู่ตะละจักดอกละอ้ายนะเบิ่ง
1 2 3
เห็นเลย1 2 3
อ๋อ 4 4 ดอก
<laughs> ขนาดเห็นจ้าๆเลย เอาพี่น้องเอามาเก็บมันกันครับอ้ายจิ้มดอกนี้ก่อน ดอกที่เจ้าบ่เห็นนี่แหละแข็งมันบ่
โอ้ แข็ง แข็งตัว
ดึง
ดึงกลุ่มจับ ปวก
ปวก
เพ่งปวกเลย
หัวสั้นกกขากกขากอยู่ เนี่ยเห็นตะไคร้ไป
เห็นแต่ไกลมันแดงๆ ผลเลี่ยมชุบดีกว่า เห็ดปวกขาดำครับ เห็ดหน้าแรกครับ อีกดอกหนึ่ง
เครื่องหวานไอ้
เห็ดพึ่งหวาน
ดอกแรกของมือเลยเด้อนี่ของปลาพร้อม
นี่นั่งป้านเดินป้านไปพื้นที่
อะไร
เห็ดนี่
อะไร
เห็ดใต้ที่เห็ดไข่โคนนั่นจู
พาดพี่น้องโอ้ยเห็ดไข่โพ่น พาดใช่ล่ะคุณแม่
นู่นเป็นจุ่ม
เป็นจุ่มเลยว่าไอ้โอ้ยผมไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับโอ้ยไอ้ก้อนมาอะไรก้อนวางได้ก็ไอ้
เดินป้านไปได้ยังไง
เดินผ่านไปได้ไงก่อนวะสุดเดินผ่านไปได้ไง <laughs> คนไต่เพิ่นสะออนเฮ็ดพี่น้อง ไอ้เก็บ ว่างหันไหมไอ้ของเคีย <laughs> สิพาพี่น้องย่างมาเบิ่งเฮ็ดอันนี้ล่ะจุ่มนี้ล่ะของเคียเกือบแม่นแต่เหยียบจุ่มเฮ็ดเกือบแม่นพี่น้องบ่ได้เบิ่งพี่น้องครับ กลัวขากกลัวขากอยู่เกือบจะล่มใส่เฮ็ด เอาหมานสุดๆไปเลยไอ้ ภาษาใต้หมานสุดๆว่าไงพี่ก่อน
มาเลย
เออ
หมาน
หมาน
นึกก่อน
ฮะ
นึกก่อน
นึกก่อน <laughs> ว่ามีเห็นบ่คำว่าหมาน
หมานไม่มี
ไม่มี
โอ้โหดูดอกนี้ตา สุดยอดไม้ตา
สุดยอดไม้แหละตา
สวยงามอยู่
สุดยอดไม้แหละตาสุดยอดบอเนี่ยเบิ่งกันน่ะ
นั่น
บ่ สุดยอดสุดยอดบอเบิ่งกันน่ะจังสิว่า สุดยอดไม้แหละตา
สุดยอดไม้ หลังการไม้ไทย
อลังการไม้
ก็วันนี้เลยจ้ะ
ของวันนี้แหละตา แลแปลว่าดูแลตาแปลว่าเบิ่งทำไมเบิ่งในเปียงประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> ไป ย่างออกไปหารถพี่น้องอุ่มเอาเด้อเฮียไปนำทางดิ ไป <laughs> ว่าละตัวเฮียไปนำทางพี่น้อง ไปก็สิย่างทางหลังดอกหาเทียมันเฮียหอดรถแล้ว มืดมากละไอ้ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก ออกป่ามาแล้วเด้อครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะก็เป็นผลงานเห็ดของมื้อนี้นะครับพี่น้องครับหมานสุดๆไปเลยตั้งแต่เช้านะครับเนาะตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายตอนนี้บ่าย
สุดยอดไปเลย
2ครับพี่น้องครับคลิปแรกอาจจะลงค่ำๆแหน่จักหน่อยเด้อครับแล้วก็คลิป2อาจจะช่วง 2-3 ทุ่มนะครับพี่น้องแล้วก็คลิปเต็มก็สิเป็นช่วงเช้า6 โมง6 โมงเช้านะครับเนาะก็ฝากพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจต้นกับเอกกรแน่เด้อครับรับชมนำกัน3คลิปนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามายังปลาเป็นหมู่ต้นกับเอกกรครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกดติดตามทั้ง2ช่องทางทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับตอนนี้เราก็ได้ 7,100 กว่าๆบาทแม่นบ่ถ้าจำบ่ผิดนะครับเนาะใกล้สิฮอดหมื่นแล้วครับพี่น้องครับฝากด้วยครับพี่น้องครับคนละ1สิทธิ์1เสียงครับ <laughs> ไปครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไปพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเบิ่งเห็ดนำกันครับพี่น้องท่านให้พี่น้องเบิ่งเห็ดอยู่ นี่เห็ดปวกหมูงามๆคือยังตามในคลิปมันละครับพี่น้องครับคลิปเห็ดปวกสิอยู่คลิปแรกๆเด้อครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เบิ่งคลิป2นะครับเนาะเห็ดปวกสิอยู่ช่วงคลิปแรกๆสิหมูงามๆเขามาพอเลยหมานเลยนะน้อยก่อนเนาะ
เริ่ม
ฮะ
เปลี่ยนป่า
เปลี่ยนป่าคลิปอ๋อเมื่อเช้าเขาเปลี่ยนโซนมาเปลี่ยนป่า
ใช่
พิกัดไม้ป่าอยู่ไสอ้ายอีกรอบนึง
อยู่ถึงป่าในป่านี้เหรอ
ใช่
ลูก น้องอีป่ะ
ใช่
น้องอี
ป่าอำเภอ
น้องอี
ฮะ
น้องอี
น้องอะไรนะ
น้องอี
น้องยี
ป่าเลย ที่อะไร
น้องฮี่นั่นล่ะแต่ว่าสำเนียงเจ้านะมันบ่ได้มันน้องยีน้องยี
น้องอี อืม
<laughs> สำเนียงคนไต่บอกภาษากลางครับพี่น้อง น้องฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับไปไอ้กลับละว่ายากเติบละฝนติดตกข้ามหัวละ
อืม
<laughs> ไป กลับละครับพี่น้องครับ